เดี๋ยวจะทานข้าวโพดทอดโชว์นะคะ ว่ามันอร่อยขนาดนั้นกรอบขนาดไหนนะคะ ทำเองนะคะ ทำไม่ยากค่ะแป้ง ใช้แป้งมันกับแป้งข้าวเจ้า แค่นั้นพอ กาแฟเอาไว้ก่อนนะคะ กาแฟเอาไว้ก่อน เอาไว้ทีหลัง หิวยังไม่ทานอะไรเลยค่ะหิวมากเลยค่ะ นี่ค่ะข้าวโพดทอดเดี๋ยวสาธิตสาธิตสาธิต สาธิตปิตุเตชะ สาธิตหน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็ยุ่งอยู่ ผมอาหารก็ยุ่งอยู่ ผมกุ๊กก็ยุ่งมากเลย สวัสดีค่ะ มาเลยค่ะมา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  มาเถิดนะคนดี นี่ค่ะข้าวโพดทอด นี่นะคะ กรอบมากเลยเนี่ยค่ะ อืม ใส่น้ำจิ้มนะคะทานให้ดูนะคะ ร้อนๆเลยค่ะอืม ชิ้นนะคะ สาธิตก่อน นี่นะคะ น้ำจิ้มนะคะ อืม กรอบมาก ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะหิวมาก ผักบุ้งไฟแดงค่ะ นี่ค่ะหนึ่งจาน ผักบุ้งไฟแดง อร่อยมาก ข้าวโพดทอดก็อร่อย แต่ขอทานผักบุ้งไฟแดงก่อนนะคะ สาธิตนะสาธิต ลูกขา ขอคุณแม่ ทานข้าวก่อนได้ไหมลูกแม่ให้ลูกแล้วนะตอนเช้าอ่ะ คุณแม่เบื่อลูกมากเลยอ่ะ ลูกจะกินอะไรอ่ะข้าวโพดทอดเหรออ่ะอ่ะ อ่ะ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  อ่ะไปไป ไปไปจะกินกาแฟหรืออะไรก็เลือกเอา ขอคุณแม่ทานข้าวก่อนเถอะตั้งแต่เช้าคุณแม่ยังไม่ได้ทานอะไรเลยอ่ะอย่ายุ่งกับคุณแม่นะคุณแม่โมโหหิวนะ เคยดูรู้จักกล่องข้าวน้อยกล่องข้าวน้อยค่าแม่ไหม อันนี้จะกล่องข้าวน้อยค่าลูก เพราะแม่หิวแม่ยังไม่ทานข้าวเลยอ่ะ ตั้งแต่เช้าอ่ะกาแฟแก้วเดียว เดี๋ยวทำให้แม่ต้อง โรทา หืม หิวมาก นี่ไงล่ะ นี่ไง ลืมอะไรลืมใส่น้ำปลาเมื่อกี้นี้ปรุงปรุงทุกอย่างแล้วแต่ลืมใส่น้ำปลาแต่ว่ากรอบมากเลยค่ะกรอบกำลังดีเลยค่ะ เพราะว่าเราอ่ะ ไม่ต้องคน สูตรนี้ปิดฝาจบ ผักบุ้งไฟแดง แต่ซอสอย่างเดียว อร่อยนะคะ หิวมากแล้วกินแบบ เหมือนคนมูมามอ่ะ หิวมากผมก็ยังไม่แห้งดี ลูกขา ไปให้พ้นแม่ คือเวลาแม่หิวเนี่ยลูกอย่าพึ่ง เพราะแม่กำลังหิว อ่ะพริกอ่ะแม่ให้พริก อ่ะอ่ะแม่ให้พริก <laughs> แม่แกล้งลูก อร่อยที่สุดเลย ทำสดแล้วทานกันจะๆเลยมันจะอร่อยมากนะคะ